ขอบใจมากเลยเพื่อน
Oh no.
เฮ้ยไม่ไหวว่ะเข้าไม่ได้ โอ้ยจะตายเอาไอ้เชี่ย โอ้ เฮือ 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 โอ้ด้วยพลังเงินทาร่าจะลงทันแกเองเฮือ เฮือ เฮือ เฮือเฮือมาดิ มาเล่นกับกูมา เฮืออ้าว อ้าวเชี่ย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปโซโล่ใน rank Supreme 50 ดาวเป๊ะนะครับกับทาร่า offlane เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเล่นยังไงเดินเกมประมาณไหนนะครับแล้วใครที่อยากรู้รูนไอเทมพลังแฝงเดี๋ยวผมไปแนะนำตอนท้ายคลิปดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไปดูในเกมกันเลยครับไป อะไรครับเนี่ย Slayer first blood ใจเย็นน้อง โม โอเคฆ่าไปหนึ่ง โปโตกัสดีอูด โดนัทคุง เล่นมูลาโชว์หน่อยครับมูล่าปะนะครับ โอ้ยเจ็บ Beware the brush เกือบตายไปเกือบแห้งอะ ขอเกาะไฟสักอันนะทาร่าออกเกาะไฟแล้วสนุก ผมชอบออกเกาะไฟแล้วแม่งเล่นเพลินดิเพลิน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  โปะโปะ ยืนรับนะได้แต่ยินยอมรับความเจ็บปวดเสีย เยน่ารองเท้ากันซีซีซะด้วย เอาจริงคนตีผมนี่ก็ต้องคิดเนี่ย เยน่าหาย ศัตรูหายไป เพราะหนุ่มเลือดโลฮะไม่ไปบวกด้วยฮะเพราะหนุ่มเลือดโล แยกดันทำ wave creep เวท buff เวท buff เวท buff ฮะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้จู้ เรียบร้อย เอาหมดฮะผลเจอกูเวทหมดฮะ เวทหมดไม่สนิทเวทหมดไม่สลดเวทอีกหรือจะมาเล่นนะ หรือจะเอาเพื่อน ขอบคุณสำหรับดาวนะครับคุณอาทู100 ดาวผมครับ
ทาร่าเกราะไฟสะท้อนไกอาดาบใหม่
โอ้โหแม่งตีแรงจังวะคิดว่ายืนเด้งเลือดเด้งเลือดรีทันรีทันรีทันครับรีไม่ทันไม่คิดว่าตายนะเอาจริงคิดว่ารอดฮะ แต่ว่าเราแข็งไม่พอนะไม่มีโปรเทคนี่ว่าแม่งเจ็บอยู่ยืนแบบกุกกักกุกกักกุกกัก ตายแห้งปุ๊บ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  จ้า จ้า จ้าเจ็บจ้า เจ็บจ้าเจ็บมากเลยจ้า เกาะสะท้อนก่อนนะเกาะกระท้อน เจ็บโว้ย เกาะกระท้อนหนึ่งอันฮะตุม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  แฮมเมอร์สตู
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
อุ้ยเชี่ยจะตายแล้วดีไม่ตายฮะไปมึงตายแทนไป เกือบแห้งฮะ
Enemy triple kill.
Enemy triple kill เฉยอยากดันแต่ก็ดันไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า แม่งล่อบ้านล่อป้อมกูหมดแล้วเนี่ย
Tower has been destroyed.
โอ้ยเจ็บไม่ไหวว่ะเชื่อ ไม่ไหวว่ะยืนไม่ได้ว่ะ นาคอนแม่งเอาจังวะ 4,800ผมว่าผมก็ยืน offlane แบบผาสุกนะเกมนี้ ยืนแบบสงบสุขเลยนะไอเชื่อไม่สงบสุขแล้วรอ late อ่ะรอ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 อ่ะรอรอรอ รออ่ะเกิดมา อ่อนเกินไปไหมเนี่ยผมอุตส่าห์หยิบตัวแท้งมาให้เนี่ย ไม่ทันได้แท้งให้ก็แม่งตายรัวๆครับ แต่แม่งหยิบทอนมา อุ้ยทอนดาซี่เลยนี่ว่ะใช่ฮีโร่ระดับ SSR แต่ละตัว ทอนดาซี่ขยี้ใจ โอ้ my god ก็ว่าทำไมแม่งเล่นยากจังวะ ทีมผมมาเอาฮาขนาดนี้วะเนี่ย ตัวละครมั่นใจ มั่นใจแบบผุดๆรอฟาร์มฮะกบรวบเพื่อนยิงปุ้งอันติป้านี่ก็ตายได้อยู่นะ อุ้ยล่อไวโอแหลมนั่นน่ะ สวยฮะ ถอยก็ได้วะ ฮ่าฮ่าฮ่าถอยยาวๆฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ไหวฮะยืนไม่ไหวฮะ ทาร่าดาบใหม่ว่าน่าจะโอเคนะ ดูสลงสลวนสโลดีฮะ โอ้ยเข้าไปเจาะตูดเลยได้ assist ด้วยกู เฮ้ยมันก็แหลมแบบแหลมขี้แตกเลยนะทีมแม่งเนี่ย แหลมแบบผุดๆนะผมไม่ได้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 กลางกลางฮะเดี๋ยวกลางบึ้มฮะ ดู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  เอื้อโดนเตะเอวลอยอะ เรารอพี่ทอนนะคุณพี่ทอนคุณพี่ทอนสวยคุณพี่ทอนฆ่าแล้วหนึ่งตัวเวลี่กูดนะ เดี๋ยวเกิดก็น่าจะระเบิดยกตี้ไอ้คุณพี่ทอน คุณพี่ทอนนี่ต้องรอไม่เกิดไม่เกิดนี่กากจริงๆกากจัดๆเลยคุณพี่ทอนดาซี่ยากจริงดาซี่มันเก่งกับ creep นะผมบอกก่อนเคลียร์ creep เก่งมากนะดาซี่เนี่ยวางบ่อบึ้มบึ้มบึ้มดาซี่ ดาซี่เม็ดเตี๋ยวรอเกิดฮะโปรโตกัส DS ยังจนอยู่เลยฮะ เอื้อโดนเตะออก โอเค ไอเทมสุดเสียว เหยวเหยวเหยว แล้วพี่ก็เดินมาคนเดียวนะของจริงจัดๆอุ้ยเจาะไปหนึ่งทีฮะแล้วก็เตรียมแอกฮะเรียบร้อย แอกบอกแล้วแอก โอ้เชี่ยกูจะเข้าไปกูโดนเตะลอยตลอดเลยเฮ้ย ไวโอเลตอยู่นู่นนะ เพื่ออะไร ไม่รู้ว่าพี่รวบเพื่ออะไรเหมือนกันแต่รู้ว่าพี่รวบ โอ้ยตีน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 โอ้โหไม่ไหวฮะวิ่ทอนสวย ยิงหายไปหนึ่งแต่ทอนก็ยังเป็นทอนนะจิ้ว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  กูบอกเลยยิงแบบจิ้วเฮ้ยแต่ผมเห็นแววชนะอยู่นะถ้าแบบเล่นไปเรื่อยๆมันมีแววดีมีแววอร่อยอยู่นะ โอ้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 เอายังไงเอายังไงเอายังไงอ่ะ โอ้รวบมาตีอะเรียบร้อยสวย เฮ้ยไหวนะ มันใกล้ถึง late game แล้วเนี่ยให้คุณพิธรเราเกิดฮะดาบแดงคุณพิธรจะมาแล้ว โอ้ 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 ผมรีบกด skill ไปว่ะเฮ้ย ทาร่าจ้องจะเล่นหน้าคุณเนี่ย <laughs> นาคอสอยากหนึ่งหนึ่งกับทาร่านี่คิดดีๆนะ มันดูเท่ดีแหละฆ่าทาร่าได้แหละแต่แบบผมอึดอะ ผมอึดจัดจัดฮะ อึดจัดจัดอึดจัดจัดโอเค ดาซี่ตัวเคลียร์ creep number ตึง ของทีมเรา เดินเช็คเดินเช็ค check it baby check it baby โอ้โหซัดโอ้ยซัดกันรัวซัดกันรัว ยืนรับให้ ขอเจ็บแทนนะ ผมเป็นคนที่ขอเจ็บแทนนะ ขอบใจมากเลยเพื่อน เฮ้ยไม่ไหวว่ะเข้าไม่ได้ โอ้ยจะตายเอาไอ้เชี่ย โอ้ เฮือ เฮือเฮือ โอ้ด้วยพลังเงินทาร่าจะลงทันแกเองเฮือโอเคไปแล้วกูไม่ไหวละเจ็บเหลือเกินคนโทรมาโอ้โชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจอีกแล้ว โอ้ยไอ้ทอเด้ยคุณพี่ทออีกนิดเดียวมันก็โหดแล้วเนี่ย ใครคนโทรมาใครไม่รู้พอตายปุ๊บคนโทรมาทันทีเวียน เฮือ เฮือ เฮือเออมาดิไอ้สัตว์มาเล่นกับกูมา เฮืออ้าว อ้าวเชี่ย ดืด เฮือ ไปแล้วสัตว์มาอยู่แล้ว วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าเดี๋ยวกูมาใหม่ ไปแล้วเจอกัน1 วิก็มีความหมายเสียวจัดเลยจานทาร่าสุดจัดบอก ตัวแรกไม่ใช่ตัวแรกซื้อมาเกมแรกเล่นให้คุ้ม เล่นให้คุ้มเล่นให้คุ้ม ยืนรับบาทานุพักฮะเต็มไปหมดฮะ เน้นรับตีน เน้นรับทุกอย่างปุ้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 ง
An enemy has been defeated. An ally has been
สุพีมก็แค่ชื่อจังหวัดไม่นั่นมันสุพรรณ เฮ้ยอย่ายิงกูกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ เฮือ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  เฮือไปละฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกกูหรอก ล็อกชิว ล็อกชิวอะไรไม่สำคัญ คนตึงแบบผมโนล็อกชิวก็รอดได้เพราะผมมันคนตึงยังไงล่ะจดจำแล้วนำไปใช้ครับบ้านช่องไม่รู้จักกับ <laughs> พี่มาแล้วน้องบอกเลยพี่ตึงแล้วน้อง ทาร่าในสุพรรณ <laughs> เรียบร้อยโดนมันเอาไปแล้วถอยดีกว่าปุ้มปุ้มปุ้ม นี่มาเป็นหมู่คณะแล้วน้องขึ้นมุราเลย โอ้ยเจ็บโว้ยไปละเจอกัน เจอกันเจอกัน ฮ่าเกินไปอ่ะทีมผมอ่ะผมก็ทำไม่ทุกอย่างแล้วนะ ผมทำไม่รู้จะทำยังไงแล้วแค่นี้ผมก็แบบทำไม่ไหวแล้ว ต้องการอะไรจากผมอีกอย่างนั้นเหรอคะ คุณพี่ธรโอ้สวยฮะคุณพี่ธรยิงไปแล้วฮะสวยฮะโอ้เจาะแจ๊ะเบาะแปะเดาะแดะเลาะและเหลือแต่กูอีกแล้วเหรอ มาเลยเพื่อนๆ let's go let's go ตี the ป้อม you know ตีป้อม yes like that like that like that hit the ป้อม hit the ป้อมไอ้สัสตีป้อมแม่ง โอ้ กูแบกค้อนเตรียมซัดหน้ากูแล้วเนี่ยจีจีครับ <laughs> ยืนทนนานยันเกมซ่าเป็นไง บอกว่าผมตัวตึงเลยจะทาร่าตัวตึงทาร่าพันข้าวเหนียว <coughs> จบเกมนี้พี่ไม่รับ damage 100% เลยเหรอครับพี่ <laughs> เขาเรียกว่ามาเพื่ออึด นะครับมาเพื่ออึดมาเพื่อตึงนี่ไม่ MVP ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วทำขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน MVP ทาร่า บัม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 ทาร่าตลอดไป เกมแรกของทาร่าแล้วเพิ่งซื้อตัวมา 2,888 บาท88 โกลไหนดูรับ damage ฮะ เด้อไวโอเลตบอกกูท่อ YouTube รับ damage ไป 28% เนี่ยกบรับเยอะอยู่เนี่ย เซตนี้บอกแล้วเซตเสียวแต่ rune ผมไม่ครบนะ rune ไอเทมพลังแฝงไม่ครบต้องขอโทษด้วยนะฮะโอเคครับผมหลังจากที่ดูคลิปจบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ rune ไอเทมพลังแฝงนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าทาร่าของเราเนี่ยมายืนใน offlane นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันเอาไปยืนป่าก็ได้โรมมิ่งก็ได้ off ก็ได้นะครับวันนี้มายืน off ก็แนะนำไอเทม off ละกันนะครับสำหรับรองเท้าของทาร่าครับออกได้2แบบครับคือรองเท้ากันซีซีกับรองเท้าเกราะซึ่งถ้าถามว่าอันไหนฮิตกว่าสำหรับทาร่า offlane ผมมองว่ารองเท้าเกราะเพราะรองเท้าเกราะครับบวกเกราะบวกความเร็วในการเคลื่อนที่และที่สำคัญการโจมตีที่แบบการโจมตีปกติความเสียหายมันจะเบาลง 15% ตัวที่ตีใส่เราอะโป๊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 ะเช่นเจอลิงเจอแพนด้าเจอมูลาดตัวละครแบบ damage เบิร์ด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 เจอแบบพวกแบบ เขาเรียกมันชื่ออะไรวะจะเรียกคิวเลนตลอดเลยไอ้แบทแมนอะนะครับไอ้เคนอะนะครับมัน burst ตัวแรงๆใช่ไหมออกรองเท้าเกราะมาเนี่ยมันตีไม่ค่อยเข้านะครับก็แนะนำว่าชิ้นนี้ก็ดีมากๆนะครับสำหรับ Sonic Boots แต่ครับในกรณีถ้าเจอตัวละครที่เป็นกายภาพเหมือนกันแต่สกิลจุกจิก stun เยอะเช่นอีนางเยน่านะครับนางตัวดีนะครับถ้าเจอนางตัวดีเนี่ยบางทีแบบรองเท้าเกราะมันก็ดีครับจนกระทั่งเยน่ารำถ้าเยน่าเริ่มรำแล้วเราออกรองเท้าเกราะเนี่ยบางทีแบบเรากดสกิลไม่ติดวิ่งไม่ออกกด ulti ไม่ติดอะไรเงี้ยมันกึกกัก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 ไปหมดบางทีอาจจะตายก่อนที่ได้เปิด ulti ได้เพราะงั้นเนี่ยถ้าเจอเยน่าก็แนะนำเป็นรองเท้ากันซีซีแต่ถ้าไม่เจอเยน่าเนี่ยผมแนะนำนะเจอลิงเจอแพนด้าเจอแบทแมนอะไรเงี้ยนะครับก็รองเท้าเกราะไปเลยยืนแข็งๆทนๆไปเลยหลังจากนั้นครับไอเทมของทาร่าเนี่ยสามารถออกได้ตามใจชอบเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกราะนะครับถ้าอยากที่จะออกเกราะเพื่อที่จะทำ damage รอบข้างผมว่าเกราะไฟก็ดีนะครับน่ารักกระปุงกระปิ๊งบวก damage ครับมี damage รอบตัวนะครับเป็นแบบ damage ไฟเผาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไว้เคลียร์ creep แล้วก็ทำร้ายคนที่แบบอยู่รอบตัวเรากระโดดไปทุบหมุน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 ตีปั๊บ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 ก็โอเคนะครับมีเกราะมีพลังชีวิตมีฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าบางเกมครับเราเจอแบบพวกลิงอะไรเงี้ยแล้วเราแบบอยากให้มันตีเราเยอะๆแบบตีฉันสิตีฉันเลยแล้วฉันก็สะท้อนใส่เธออะไรเงี้ย Mail of Pain ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะในการออกชิ้นที่2นะครับส่วนใหญ่เนี่ยแบบ offlane บางตัวก็ออกพวกฟลอเรนติโนพวกเยน่าบางทีก็ออกนะไอชิ้นเนี้ยก็ดีเหมือนกันครับ patch นี้ฮิตมากๆเลยนะครับสำหรับ Mail of Pain หรือเกราะสะท้อนบวกเกราะ300พลังชีวิต 1,200นะครับแล้วก็สะท้อน damage กายภาพที่แม่งตีกลับไปเป็น damage เวทใส่ศัตรูนะครับประมาณนี้แต่ว่าเกมนี้ผมออกทั้งคู่นะผมออกเกราะไฟแล้วก็เกราะสะท้อนนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่ารองเท้าผมเป็นกันซีซีนะแต่ว่า เอาเป็นรองเท้าเกราะผมชอบสีมันเท่กว่า ในเกมนี้น่าเป็นรองเท้ากันซีซีแหละน่าเจอเยน่าเนาะแล้วก็หลังจากเกราะเขาเรียกเกราะสะท้อนเสร็จปุ๊บ ถ้าเราเจอตัวละครที่แบบ damage เวทเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็ออกเป็นทรอยก็ได้นะครับหรือว่าบางทีเจอแบบ damage เวทเยอะๆอะไรเงี้ยเจอเพนกลางเจออะไรแบบแปลกๆกันนะครับเวท2เวท3เงี้ยชิ้นที่3ไม่ต้องออกเกราะสะท้อนก่อนก็ได้นะครับออกเป็นกันเวทก่อนก็ได้คืออย่างที่บอกว่าไอเทมทาร่ามันแบบมันตามใจชอบเลยว่าอยากจะออกแบบไหนก็ออกได้นะครับแค่ออกเกราะ แค่ออกเกราะแค่นั้นพอเกราะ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 นะครับประมาณนี้นะสำหรับไอเทมนะครับแต่ว่าก็จะมีไอเทมชิ้นหนึ่งครับที่ผมออกมาในเกมนี้นะ The Diminisher นะครับหรือว่าดาบ slow ดาบ slow อันนี้เนี่ยบวกพลังโจมตี101บวกลด cooldown บวกพลังชีวิตที่สำคัญเนี่ยหลังจากใช้สกิลไปจะ slow ศัตรูและทำให้ตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าอึดขึ้น 20% นะครับ slow ศัตรู 30% แล้วอึดขึ้น 20% แล้วถ้ากดดาบก็อึดขึ้นอีก 40% ดาบนี้ผมมองว่าเอามาใช้งานได้ค่อนข้างดีกับทาร่าเพราะว่าสกิล1โดนศัตรูปุ๊บศัตรูติด slow เพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าเราสกิล1ไม่โดนศัตรูแต่ศัตรูมาใกล้เราใช้สกิล2หมุนจากที่สกิล2ไม่มี slow กลายเป็นติด slow ได้ด้วยนะครับแล้วก็เราก็อึดขึ้นด้วยศัตรูตีเราได้เบาลงนะครับก็คิดว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเอามากดสลับกับในส่วนของ Rock Shield ไม่แย่เลยนะครับอาจจะออกมาคู่กันก็ได้แบบกด Rock Shield เสร็จปุ๊บเปิดไปหน้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบแล้วก็กดดาบอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะว่าเราเนี่ยอยากจะออกไอเทมเป็นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับสามารถสลับดาบออกมาในชิ้นที่4ก็ได้นะเช่นแบบเนี้ยประมาณเนี้ยคือแบบอย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะสลับไอเทมได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบยึดติดอยู่กับว่าเฮ้ยมันต้องเป็นเซตนั้นมันต้องเป็นเซตนี้มันต้องเป็นเซตนู้นคือทาร่ามันแล้วแต่สถานการณ์เกมแล้วแต่ตัวที่เขาหยิบมาเจอเรานะครับเช่นเจอไฮยาเตะเงี้ยบางทีก็อาจจะออกไปในส่วนของไอ Shield of Loss มานะครับเพื่อที่จะลดความเร็วในการโจมตีลดความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่เจอไฮยาเตะก็ไม่ต้องออกเกาะสะท้อนเจอลิงออกเกาะสะท้อนเจอไฮยาเตะออก Shield of Loss อะไรเงี้ยหรือทั้งเจอทั้งลิงทั้งไฮยาเตะก็อาจจะออกแม่งคู่กันเลยประมาณนี้ก็ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนดูว่าอยากที่จะเซตแบบไหนเล่นแบบไหนมากกว่านะครับเกาะไฟไม่ต้องมีก็ได้สำหรับ rank สูงๆประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมนะครับในส่วนของพลังแฝงครับผมเล่นเป็นเซตนี้เนาะก็เล่นเป็นเข้าป้อมอยู่ในป้อมเขาหรือป้อมเราเราก็จะได้ต้านสถานะมากขึ้นอันนี้ นะครับอยู่ในป้อมเขาหรือป้อมเราได้ต้านสถานะมากขึ้นแล้วก็อึดขึ้นอีก 10% นะครับใช้สำหรับการได้ป้อมแล้วโดนเขาได้ป้อมก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ครับควรที่จะมีมากๆนะครับเอฟเฟกต์การฟื้นฟูเลือดและโล่จะเพิ่มขึ้น 10% หาก HP เป้าหมายต่ำกว่า 50% เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้น 10% ประมาณนี้ก็คือเวลาใช้ ulti หรือใช้สกิล1ใช้สกิล2อัตราการเด้งเลือดของเราเนี่ยจะเยอะขึ้นพอสมควรเลยนะครับยังไงก็แนะนำให้มีนะครับแล้วก็เกราะระเบิดครับ Explosive Shield เวลาโดนตีครบ4 stack เสร็จปุ๊บระเบิดตู้มแล้วก็เด้งเลือดรีเลือดทำ damage ใส่ตัวรอบข้างประมาณนี้ฆ่าแล้วได้เลือดครับ Devourer ควรมีครับแล้วก็ Sacred Blade นะครับลด cooldown ulti ทาร่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ไอเทมลด cooldown น้อยนะเพราะงั้นเนี่ยเอาเป็น Sacred Blade มาผมว่าคุ้มมากๆเลยกับการได้ใช้ ulti ได้เร็วขึ้นใช้ ulti ได้เร็วขึ้นแล้วก็ไปกวนตีนศัตรูได้มากขึ้นไปหาเรื่องศัตรูได้เยอะขึ้นนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำนะสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับโอเคต่อมาในส่วนของรูนครับเนื่องจากผมไม่มีรูนอันนี้ต้องบอกก่อนวันนี้ผมไม่มีรูนตัวที่ผมเล่นเนี่ยไอ้น้องเสียวเนี่ยเรื่องเล่าแสนเสียวเนี่ยไม่มีรูนก็เลยใส่เป็น Golden Body ครับ Spirit แล้วก็ Prowess นะครับจริงๆตรงกลางใส่เป็น Protect ก็ได้ถ้าอยากที่จะมีเลือดเพิ่มแล้วก็แบบเคลื่อนที่ช้านิดนึงแต่ว่าอึดนะครับก็เป็น Protect ก็ได้แต่เนี้ยผมเอาเป็น Spirit นะครับเอาเป็นแบบเดินทุบเดินทุบเดินทุบเพราะเวลาทุบมันจะลด cooldown สกิล1ให้ด้วยนะถ้าทุบฮีโร่ประมาณนี้ก็เลยใส่เป็นรูนนี้ครับแต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่ใส่ <laughs> เลือกได้ก็ไม่ใส่ตรงกลางเพราะผมไม่มีรูนนะครับไม่มีรูน ประมาณนี้สำหรับรุ่นไอเทมพลังแฝงนะครับที่สำคัญใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ